เทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดโครงการประชาร่วมใจห่วงใยสุขภาพสายตา เพื่อแก้ไขปัญหาแก่ผู้มีปัญหาทางการมองเห็น ที่ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้เป็นประธานเปิดโครงการประชาร่วมใจห่วงใยสุขภาพสายตา โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมในพิธีเปิด โดยนางสาวมยุราสุทธิพิบูลรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวรายงาน ซึ่งปัญหาสุขภาพสายตาเป็นเรื่องที่สำคัญครับ ที่ประชาชนจะต้องมีความรู้ความเข้าใจ ในการดูแลดวงตา การถนอมสายตา เฝ้าระวังป้องกันโรคที่เกี่ยวกับดวงตา วิถีชีวิตและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่มีผลกระทบต่อสมรรถนะสายตา และดวงตา มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วขึ้น ซึ่งปัจจุบันพบว่าผู้ที่มีปัญหาทางสายตาเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ และกลุ่มผู้ด้อยโอกาสที่พบปัญหาทางสายตาเช่น ตาพร่ามัวจากโรคต้อตา ปัญหาสายตายาวทำให้การมองเห็นไม่ชัดเจน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่สามารถทำกิจกรรมได้อย่างปกติ และอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุจากความสามารถในการมองเห็นลดลง นอกจากนี้นะครับยังมีกลุ่มวัยทำงานที่ต้องนั่งทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานทำให้เกิดภาวะผิดปกติของการมองเห็น เทศบาลเมืองลพบุรีนะครับโดยกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลพบุรีได้เห็นถึงความสำคัญในการแก้ไขปัญหาทางสายตาให้กับพี่น้องประชาชน จึงได้จัดทำโครงการประชาร่วมใจห่วงใยสายตาอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เพื่อสนองต่อความต้องการของประชาชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาแก่ผู้มีปัญหาทางการมองเห็น โดยการตรวจคัดกรองโรคทางตา ค้นหาผู้มีปัญหาทางสายตา โรคทางตาและตรวจวัดสายตา โดยจักษุแพทย์ ให้แก่ประชาชนกลุ่มสูงอายุ ประชาชนกลุ่มเสี่ยง และก็ผู้ด้อยโอกาส ในชุมชนเขตเทศบาลเมืองลพบุรีครับ พร้อมสนับสนุนแว่นสายตาที่เหมาะสม เพื่อให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี มีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถใช้ชีวิตได้อย่างตามปกติสุข โดยประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีที่เข้าร่วมโครงการ ก็จะได้รับการตรวจคัดกรองโรคทางตา ค้นหาผู้ที่มีปัญหาทางสายตา โรคทางตา และตรวจวัดสายตา โดยจักษุแพทย์ก่อนที่จะมารับแว่นสายตาในวันต่อไปครับ